ข้าไปเอาอยู่ มามา ที่เว้นวรรคไปอ่ะไปเอาอยู่เนี่ยฮะ อ่ะได้ละ อ่ะอ่ะ มาไปนอนแองแมงอ่ะ เอากินกิน กินเร็ว ตา กินกินลูกกิน กินก่อนกินก่อนอย่าเล่น กินเร็วเร็ว ฮะ กินกินกินไอ้เล็กไม่มาหรอกไม่ต้องกลัวข้าเฝ้าให้ข้าเฝ้าอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เอาลูกอ่ะอ่ะ เร็วเร็วกลัวแสดงว่า ระวัง อ่ะกิน เขาระวังนะครับ เขาจะต้องระวังก่อน ปลอดภัยแล้วค่อยกินอ่ะปลอดภัยแล้วค่อยกิน โอเคเนาะ กินเดี๋ยวข้าไปดูบัวก่อน บัวเจ้าปีชาบานสะพรั่ง โอ้วันนี้บานดี บานดีบานสวยนะนี่ โอ้สวยสวยอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ เดินมาทางนี้ โอ้บานประดับ ในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก อีกพรุ่งนี้ก็วันดี โชคดี เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านเด้อ ทุกคน ขอให้จง ประสบแต่ความสุขความเจริญ อีกพรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีละ ขอมาถ่ายเอาบัว โอ้บานสะพรั่งละ แต่ มีรอยแทะของแมลงครับ กีบ เขาแหว่งไปหน่อยนึง แต่ก็โอเคครับ ถือว่ายังสวยงามอยู่ส่วนบัวอีกดอกนี้กำลัง แรกแย้มกลิ่นเกสรออกมานะครับ ส่วนดอกก่อนนั้น มีแมลง มากัดแทะไปหน่อยนึง แต่ก็โอเคครับเป็น หลักธรรมชาติ ที่จะต้อง มีการเกื้อกูลกัน อาจจะเป็น นกหรือแมลงชนิดอื่นมากัดแทะ เป็นอาหารครับ แต่โดยรวมแล้วสวยงาม ดังดอกนี้นะครับที่ออกใหม่ กำลังแลกแย้ม สายนี้คงเบ่งบานได้เต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวมาบันทึกให้ชมอีกทีนะครับ